สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับเมาส์โฟนอีกแล้วนะครับ กับรายการนะครับอยากซ่อมต้องดูนะครับ วันนี้เมาส์โฟนก็จะมานำเสนอนะครับ อาการที่ค่อนข้างที่จะพบบ่อยนะฮะกับ มือถือตระกูลพวก iPhone นะครับ iPad นะครับ อาการที่แบบ ง่ายๆนะครับ ตัวนี้แค่สังเกตอาการนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องใช้ความรู้อะไรมากนะครับ แค่สังเกตเท่านั้นนะครับผม ซึ่งเป็นอาการนะฮะทำให้ช่างหลายๆท่านนะครับ ผิดประเด็นนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นที่ ตูดนะฮะตูดชาร์จเสียอะไรเงี้ยพอเปลี่ยนตูดแล้วก็ไม่สามารถที่จะชาร์จเข้าได้เหมือนเดิมนะ แต่พอเราแกะเครื่องออกมานะครับ ก็จะมีจุดสังเกตนะฮะให้เราลองสังเกตดูก่อนนะครับว่า ว่ามีลักษณะดังตัวอย่างที่ให้ดูในคลิปนี้หรือเปล่านะครับ ถ้ามีนะฮะก็สันนิษฐานได้เลยนะครับ เราก็เปลี่ยนตัวนี้ได้เลย จะเป็นอะไรนั้นลองติดตามรับชมกันในคลิปได้เลยนะครับ ครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น iPad นะครับ เป็น iPad สาม Wi-Fi นะรุ่นเก่านะครับ การคือชาร์จไม่เข้านะครับ ตัวนี้ขึ้นรูปแบตนะครับ ทีแรกก็คิดว่า น่าจะเป็นที่ตูดหรือเปล่านะแต่เรามาดูข้างในนะครับ เดี๋ยวเราลองแกะเครื่องออกมาดู ทีนี้เราแกะเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงจุดสังเกตคืออะไรนะครับ นี่ฮะนี่ลองเปิดทัชสกรีนออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำการ เปิดยกหน้าจอขึ้นนะครับ สักครู่นะ ปึ๊บเนี่ยยกขึ้นนะครับ นี่ดูใต้จอครับเห็นไหมครับ มีอะไรขาวๆตรงนี้นะครับ ที่เป็นจุดสังเกต แรกนะครับ หลังจากที่เราเปิดขึ้นมานะครับนี่ฮะ มันจะมีจุด รั่วของเซลล์แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็จะ กลายเป็นไอขึ้นมาติดตรงนี้ฮะจะมีรูเล็กๆตรงนี้นะครับ นะ มีจุดสองจุดนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของเซลล์แบตเตอรี่มันทะลุรั่วถึงกันนะครับ แบตก็บวมด้วยนะครับตัวนี้ ซึ่งมันเป็นรุ่นที่ ค่อนข้างอายุมันก็จะนานพอสมควรนะครับตัวนี้ จริงๆควรจะเปลี่ยนมา สักรอบหนึ่งแล้วนะครับ นี่ฮะจะบวมๆนะครับ สำหรับตัวนี้เราก็เปลี่ยนแบตได้เลยนะครับ ตัวนี้ ยังอีกตัวหนึ่งฮะตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ ก็จะเป็น iPhone แปด Plus นะครับ ลักษณะอาการก็จะคล้ายๆกันนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวลองเปิดขึ้นมาครับ นี่เห็นไหมครับ ดูหลังหน้าจอนะครับไอ้แผ่นเหล็กนี่นะก็จะมีรอยแบบนี้ครับ ไอ้พวกอาการแบบนี้ก็แก้ไข ไม่ยากนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ก็ สามารถแก้ไขปัญหาตัวนี้ได้แล้ว ก็จบส่งงานได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้าเครื่องไม่ได้โดนน้ำมาก็ สบายๆนะครับ นี่รุ่นใหม่ครับ รุ่นใหม่ก็ยัง เป็นอาการเหมือนกันนะ นี่ก็เป็นจุดสังเกตอีก รูปแบบหนึ่งนะฮะสำหรับการแก้ไขปัญหา iPhone นะครับ อันนี้เปิดเครื่องไม่ติดอย่างเงี้ยนะฮะ ชาร์จไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองสังเกตดูจุดนี้ก่อนนะครับ ว่าเป็น แบบนี้หรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆช่างหลายๆคนนะครับ หรือ เดี๋ยวจะลองแกะให้ดูนะครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับ นี่ขนาดรุ่นใหม่นะยังอาการเหมือนกันเลยนะครับ มือถือรุ่นนี้ก็สามารถเจอได้บ่อยๆนะครับยี่ห้อนี้นะครับ ก็มี เยอะนะที่ช่างเจอนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะลองแกะหน้าจอออกให้ดูนะครับ ว่ามันคือรุ่นอะไรนะครับ อ่านี่ แกะหน้าจอออกแล้วนะครับ มาดู แบตก็ไม่ได้บวมนะครับตัวนี้ แบตไม่บวมนะเป็น iPhone แปด Plus นะครับผม ก็ฝากกดติดตามนะครับกด ไลค์ให้